ครับสวัสดีครับจากร้านเครื่องหมายครับร้านอ่ามอดินแดงสี่ร้านมข POLICE ครับที่สฟรปสี่ที่จังหวัดขอนแก่นครับอ่าวันนี้ผมจะมาอธิบายรีวิวอธิบายชุดเครื่องหมายแม่เหล็กที่ลูกค้าสอบถามมาเยอะ นะครับว่าลูกค้าจะเอาเฉพาะแผ่นลูกเครื่องหมายเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วเอาเฉพาะแผ่น ได้ไหมอ่ะมาทางนี้เลยผมจะแนะนำอ่ะตากล้องมาเลย อ่าเนี่ยหลายคนที่สอบถามมาว่าอยากจะได้เฉพาะแผ่นแผ่นอย่างเงี้ยครับ อยากจะได้เฉพาะแผ่นตัวนี้เพราะว่าเครื่องหมายมีแล้วก็คือผมจะอธิอธิบายว่าแม้ลูกค้าผมไม่ได้ทำออกมาขายอยู่แล้วแม้ลูกค้าซื้อไปมันก็ใส่กับเครื่องหมายลูกค้าไม่ได้เนื่องจากอะไร นะครับอ่ะดูตัวอย่าง อ่า อันนี้ป้ายชื่อของผมมันจะเป็นลักษณะแม่เหล็กดูดกับแม่เหล็กสองฝั่ง เดี๋ยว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 ผมจะเอาให้ดูนะครับ เพราะว่าอะไรตำแหน่งแม่เหล็กแต่ละชิ้นเครื่องหมายแต่ละชิ้นของลูกค้าไม่รู้ว่าลูกค้าได้เครื่องหมายตัวไหนมานะครับ เครื่องหมายด้านแน่นอนก็คือด้านหลังมัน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 จะไม่ตรงกันตัวนี้นะครับ บางทีมันจะเอียงเอียงก็มีบางทีมันจะผลักกันก็มีแม่เหล็กมันมีสองขั้วนะครับมันมีดูดกันกับผลักกันตัวนี้ อ่า ก็คือตัวอย่าง หลายคนที่ว่ามีเครื่องหมายแม่เหล็กอยู่แล้วอันนี้ก็คือ สมมุติว่าเครื่องหมายแม่เหล็ก อ่า อ่าป้ายชื่อของลูกค้ามันจะเป็นง่ายๆก็คือมันจะเป็นแผ่นเหล็กด้านหลังเห็นไหมครับ แต่ก่อนผมก็ทำแบบนี้ทางร้านก็ทำแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเคลื่อนครับ เอามาแปะได้ไหมแปะได้ แต่ถ้าลูกค้าเอียงถ้ามันเอียงเอียงแล้วเอียงเลยเห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ ทางร้านก็เลยทำทำแบบตัวนี้มานะครับจะเป็นแม่เหล็กดูดกับแม่เหล็กทั้งสองฝั่งตัวนี้ นะครับ จะไม่มีเคลื่อนไม่มีเอียงมันจะล็อกไว้ตำแหน่งนี้เลย ส่วนสมมุติว่าตปสอ่าตปสเครื่องหมายตปสตัวนี้อ่า เห็นไหมครับ มัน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 มีหลายบล็อกหลายรุ่นหลายขนาด สมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนจะเป็นแบบนี้อ่าตอนนี้ก็มีหลายที่ที่ทำแบบนี้ก็คือเอาเหล็กบางๆมาใส่ตัวนี้เหล็กดูดกับแม่เหล็กตัวนี้ได้ไหมได้ แต่ถ้าเอียงแล้วเอียงเลยเห็นไหมครับ เอียงแล้วจะเอียงเลย นะครับมันจะไม่แน่น นะครับประมาณนี้แต่แล้วก็ตปสเนี่ย เครื่องหมายแต่ละชิ้นเห็นไหม เหมือนกันตปสเหมือนกัน แต่ว่าด้านหลังจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ตำแหน่งแม่เหล็กมันไม่ตรงกัน มันก็จะไม่ดูดมันจะผลักกันด้วยครับมันจะเอียงด้วย นะครับ นี่เลยถ้าเป็นลักษณะนี้มันจะไม่มีเอียงมันมันจะล็อกตำแหน่งเขาจะล็อกไว้เรียบร้อยเลยแม่นปืนก็เหมือนกัน ถ้าทำทางร้านจะเป็นบล็อกแบบนี้ เป็นแม่เหล็กสองฝั่ง นะครับกรณีอย่างนี้หลายคนที่สอบถามมาจะซื้อเฉพาะแผ่นแผ่นรองตัวนี้ มีจำหน่ายไหมมีขายไหมเครื่องหมายมีแม่เหล็กอยู่แล้ว แต่ผมการันตีเลยว่าถ้าเป็นแม่เหล็ก ถ้าเป็นเหล็กบางๆเนี่ย มันไม่ work นะครับ ใส่ไปมันก็ไม่มันไม่สุดนะครับ มันไม่ work ผมแนะนำถ้าลูกค้าสนใจอยากจะทำกับทางร้านให้ส่งเครื่องหมายมาทำนะครับ ส่งเครื่องหมายมาทำเราจะแกะตัวนี้ออกหมดเลย เราจะมาฝังแม่เหล็กเป็นแบบตัวนี้ แล้วก็วางเป็นบล็อกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาครับ โอเคครับ